Waking a sweat again. Another day's been laid to waste. In my disgrace. Stuck in my head again. Feels like I'll never leave this place. There's no escape. I'm my own worst enemy. I've given up. I'm sick of feeling. Is there nothing you can say? Take this all away. I'm suffocating. Tell me what the fuck is wrong with me?
ครับผมนี่เป็นรีวิวจากร้าน Hwrally นะครับ หลังจากชมภาพจากเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว Md-tech รุ่น K หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Semi Mechanical นะครับ จะเป็นปุ่มสวิตช์สีขาว เออและมีไฟเจ็ดสี อ่าครับ ซึ่งถ้ารุ่นตอนนี้ที่มีปุ่มเป็น Semi Mechanical นะครับ ตอนนี้เขาจะมีกันสามสี แต่ว่าตัวนี้จะออกอัปเดตล่าสุดเลย ตัวนี้จะมีทั้งหมดเจ็ดสีนะครับ เราจะไล่สีให้ดูกันก่อนนะครับ วิธีเปลี่ยนไฟจะกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเปลี่ยนไฟอ่านี่ครับ แล้วก็ปิดไฟไปทั้งหมด และตัวนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถทำไฟกระพริบได้ไล่ไฟไปทั้งหมดเจ็ดสีเลย จากที่เราเปิดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยการกด เอฟ เอ็น แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนไฟนะครับ จะเป็นจังหวะกระพริบนะครับ หนึ่งวิ กระพริบหนึ่งสี ทั้งหมดเรียงไปเจ็ดสีนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ เมื่อต้องการจะกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมแล้วกดปุ่มเปลี่ยนไฟ แล้วก็เริ่มสีได้ใหม่เลย และตัวรุ่นนี้นะครับ สามารถเบาแสงได้กด เอฟ เอ็น แล้วก็ปุ่ม Page Up Page Down สามระดับ นี่นะครับ แล้วก็กดลงมาปิด อ่า ส่วนฟังก์ชันคีย์บอร์ดเนี่ยมันมีจะมี ทั้งหมด สิบสอง ปุ่ม เนี่ยนะครับ ตัวตัวข้างบนปุ่ม เอฟ เอ็น จะมีบอกทั้งหมด โดยวิธีการกดเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นว่าเรากดปุ่ม เอฟ เอ็น แล้วเราก็กด เอฟ สิบสอง ที่ Windows หน้าจอ Desktop ก็จะขึ้นเครื่องคิดเลขเลย ซึ่งตรงนี้ถือว่าสะดวกมาก สะดวกถ้าสะดวกมากที่สุดคือเปิดปิดเพลงตรงด้านนี้ ตรงนี้สะดวกมากจริงๆ อ่านะครับ แล้วว่า น้องๆถาม inbox เข้ามาถามเรื่องเสียงกันมากเลยตัวนี้รู้สึกถ้าเป็นปุ่ม semi ตัวนี้จะจะดังมาก นะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนที่ชอบ เสียงดังๆเนี่ย ตัวนี้ แนะนำครับ กดแล้วดังมาก อ่านะครับ เดี๋ยว ฟังเสียงกดนะครับ นี่ไม่ได้กดแรงนะครับ ถ้าเกิดว่ากดแรงอย่างนี้ครับ เวลาเราพิมพ์งานปกติ เป็นอย่างนี้ อ่านะครับผม เดี๋ยวไปดูปุ่ม ตัวปุ่ม ปุ่มเซมินะครับ จะเป็น ประมาณนี้ ถอดทำความสะอาดง่ายครับ ถ้าเรา เสียบเสียบใช้งานได้ง่ายเลย ใส่ปุ่มเข้าไป ยัดเข้าไปเลยทั้งหมด อ่า อันนี้ทางร้านแกะไว้เรียบร้อยแล้ว รอรีวิวเลย ใส่ไปนะครับ ใช้งานได้ปกติ เวลาจะถอดเนี่ย ดึงออกได้เลย ดึงไม่ยาก ไม่เหมือนปุ่ม ธรรมดา พวกปุ่ม rubber ทั่วไป อันนี้จะแงะได้นะครับ แต่ว่ายากหน่อย รุ่นอื่นที่ทางร้านมีจำหน่าย แต่ตัวนี้จะง่าย ถอดง่าย ใส่ง่าย ทำความสะอาด ข้างหลังจะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ อืม แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม กด ได้เลย โอเค ข้างล่าง ด้านหลังคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม แข็งแรงนะครับ และมีตัว ปรับระดับความสูงของคีย์บอร์ดได้ด้วย แต่บางคนชอบ ที่มันสูงขึ้นหรือว่าชอบแบนก็ปรับได้ เพราะว่าตัวรุ่นอื่นที่ออกมาจำหน่ายตอนนี้เนี่ยยังไม่มี นะครับ ตัวนี้จะตัวนี้จะดีกว่ารุ่นอื่น แล้วก็ตัวนี้ตอนนี้ออกอัปเดตล่าสุดด้วย โอเคครับผม ยังไงเดี๋ยว ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ